กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้โดยวันนี้ผมจะทำการรีวิวโหมดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในตัวเกมกับโหมด Hardcore เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูเทคนิคในการเล่นเจ้าโหมด Hardcore นี้กันดีกว่านะสำหรับสิ่งที่โหมด Hardcore ผมแตกต่างจากโหมดการเล่นปกติอื่นๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยผมกับ เอช พี เริ่มต้นของตัวละครทั้งหมดเนี่ยจะลดลงเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม อย่างที่สอง ตัวละครของเราผมจะไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้ แต่เราสามารถใช้ perk เนี่ยในการช่วยฟื้นฟูเลือดได้ผมหรือได้ buff ก็สามารถช่วยฟื้นฟูเลือดได้เหมือนกัน อย่างที่สาม ใน map นี้ผมเราจะไม่สามารถใช้ minimap เริ่มต้นได้ แต่เราสามารถใช้งานของตัว ยู เอ วี เพื่อเปิดแผนที่ได้ และไม่มีการ kill cam ครับผม และอย่างสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของโหมดนี้ผมก็คือเราเนี่ยสามารถยิงโดนเพื่อนได้ครับผม แต่ถ้าเกิดว่ายิงเพื่อนเนี่ยโดนเกิน สอง ครั้งขึ้นไป damage เนี่ยจะโดนเข้าตัวเองแล้วเราจะตายเองครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยในการเล่นในโหมดนี้ข้อระวังหลักๆเลยก็คือพยายามอย่าเผลอยิงโดนเพื่อนนั่นเองเนาะแต่ตามจริงแล้วเนี่ยเจ้าโหมด Hard Point เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับโหมดเสริมที่อยู่ในโหมดการเล่นอื่นๆนะผมอย่างโหมด Team Deathmatch โหมด Hard Point โหมด เอ บี ซี โหมด Kill Confirm มันก็จะแทรกอยู่ในนั้นแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือมันจะมีตราหัวกะโหลกนะโดยณตอนที่ทำคลิปอยู่ผมก็จะมีภารกิจให้เราเนี่ยสามารถทำเสริมได้ในโหมด Hard Point นี้นะ หลักๆก็คือเล่นโหมด Hard Point ผมให้ครบตาม quest ที่เขาเนี่ยกำหนดเอาไว้แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ผมของรางวัลที่เราจะได้ผมหลักๆก็จะมีตัว charm ลายใหม่ มีในส่วนของปืน ยู แอล เจ็ดสามหก แล้วก็ของรางวัลชิ้นสุดท้ายผมก็เป็นตัว Calling Card ลายใหม่ ต่อมาสำหรับเทคนิคในการเล่นโหมด Hard Point ให้โหดๆนะผมก็มาเริ่มกันอย่างแรกเลยกับคำแนะนำในการเล่นปืนต่างๆในการเล่นในโหมดนี้ก่อนว่าปืนไหนดีปืนไหนโหดในการเล่นโหมดนี้ก็มาเริ่มดูกันเลย โดยอย่างแรกเลยที่ทำให้โหมด Hard Point เนี่ยเวลาเล่นปืนปกติทั่วไปในโหมด เอ็ม พี อื่นเนี่ยมันอาจจะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันนิดนึงครับผมก็คือโหมด Hard Point เนี่ย เอช พี เริ่มต้นของมันนะผมจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่า เอช พี ของตัวละครของทุกคนเนี่ยเลือดจะน้อยมากเวลาเราไปเล่นจริงครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ปืนที่เป็นปืน meta ตามปกติเล่นเนี่ยมันกว่าจะฆ่าได้เนี่ยมันก็ใช้กระสุนหลายนัดนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ปืนบางกระบอกที่มี damage แรงๆแล้วก็จัดๆไปเลยเนี่ยเราสามารถมีโอกาสฆ่าศัตรูได้ภายใน one shot one kill เท่านั้นนะผมมันก็เลยทำให้ปืนบางกระบอกที่ตามเล่นปกติเนี่ยอาจจะไม่นิยมแต่พอมาโหมด Hard Point ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นปืนที่ god meta แล้วก็ยอดนิยมในโหมด Hard Point ขึ้นมาทันทีจะมีปืนกระบอกไหนบ้างก็ไปดูกันโดยในโหมดนี้ผมตัวปืนที่พี่ลิงแนะนำครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า กระบอกที่พี่ลิงลองแล้วว่าโคตรดีและก็โคตรโกงมากในโหมดนี้ผมก็มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับปืน สาม กระบอกแรกที่จะเป็นปืนสาย เอ อาร์ ล้วนเลยนะมาเริ่มกันกับกระบอกแรกเลยผมกับปืน ดี อาร์ เอช ที่ใส่ในส่วนตัว magazine ผมเพิ่ม damage โดยสำหรับเจ้าจุดเด่นของ ดี อาร์ เอ ในโหมดนี้ผมก็คือเวลาเรายิงเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ศัตรูเนี่ยจะตายเร็วมากผม เพราะว่า ดี อาร์ เอ เนี่ยในระยะใกล้ถึงระยะกลางเนี่ยถ้าเรายิงโดนลำตัวเนี่ยถ้าเป็นโหมดปกติต้องใช้กระสุนสามนัด แต่ว่าในโหมดนี้เนี่ยใช้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นผมบวกกับตัวปืนเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวในการเล่นครับผม ถ้าเกิดว่าเวลาเรายิง burst ใส่ศัตรูเนี่ยด้วยกระสุนสองนัดเนี่ยคือศัตรูนี่แบบตายเร็วมากนะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นปืนที่ยอดนิยมมากอีกกระบอกหนึ่งเลยในการเล่นในโหมดนี้นะ ปืนถัดมาในกระบอกที่สองแล้วก็กระบอกที่สามผมอันนี้เนี่ยความสามารถจะใกล้เคียงกันผมก็คือปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด และอีกหนึ่งกระบอกก็คือปืน Man O War โดยเจ้าสองกระบอกนี้ผมจุดเด่นในการทำงานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ผมแต่เกิดให้พี่ลิงเลือกใช้เนี่ยพี่ลิงเลือก Man O War ผมเพราะว่า damage มันแรงกว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด นิดนึงนะ ในการใช้งานของการเล่นสองกระบอกนี้ในโหมดนี้ผมก็คือถ้าเกิดว่าเรายิงตัวปกติเนี่ย confirm ว่าใช้กระสุนเพียงแค่สองนัดศัตรูตายแน่นอนผมแต่ในกรณีที่เรายิงโดนหัว confirm ว่าศัตรูจะตายภายในดอกเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนนี้แรงมากดีมากในการเล่นในโหมดนี้ผมก็คือยิงไกลๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแป๊ะๆโดนหัวเนี่ยนัดเดียวผมตายทันทีนะเพราะว่าปืนมันมีระยะการยิงสูงอยู่แล้ว damage มันก็ลดน้อยและระยะใกล้ถ้าเกิดเรายิงโดนหัวอีกแป๊ะเดียวก็ตายเหมือนกันนะผมระยะกลางถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนหัวโดนลำตัวโดนแขนโดนขาก็สองนัดตายระยะไกลก็สองนัดตายเหมือนกันก็เลยกลายเป็นปืนที่ยอดนิยมมากอีกอย่างหนึ่งในโหมดนี้ผมแถมยังสามารถยิงได้ดีทั้งระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะทั้งสองกระบอกนี้นะ และปืนถัดมาผมกระบอกที่สี่แล้วก็กระบอกที่ห้าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปืนสาย sniper ผมกับปืน เอ็กซ์ พี อาร์ ห้าสิบ และ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อี บี อาร์ สองกระบอกนี้เนี่ยบอกเลยว่าในโหมดนี้เนี่ยโคตรโกงมากๆเลยผมแล้วก็เทพซ่ามาก ในตอนนี้เนี่ยหลายคนก็น่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสองกระบอกที่มันแทบจะไม่มีการใช้งานในโหมดการเล่นอื่นๆเลยหรือว่าโหมดปกติเลยเนี่ยทำไมมันถึงโกงมากในโหมดนี้นะอย่างแรกเลยผมเนื่องด้วยโหมดนี้เนี่ย เอช พี มันน้อยมาก แล้วในการฆ่าศัตรูผมด้วยสองกระบอกนี้เนี่ยมันมีข้อเสียก็คือ เอช พี ในการยิงเนี่ยในโหมดปกติเนี่ยมันทำ damage ได้น้อยแต่ว่ามันชดเชยด้วยความเร็วในการยิงต่อเนื่องที่สูงมากๆเลยผม ถ้าเกิดว่าในโหมดนี้เนี่ยที่ เอช พี มันน้อยเนี่ยเราสามารถยิงศัตรูตายภายใน one shot เหมือนกับปืน sniper อื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแขนยิงขายิงตัวเนี่ยคือ confirm ว่านัดเดียวตายหมดทุกระยะครับผมแถมตัวปืนเนี่ยมันค่อนข้างยิงเร็วแบบต่อเนื่องรัวๆอ่ะง่ายๆเลยผมก็คือเป็น sniper ปืนกลได้เลยนะก็ในการเล่นในโหมดนี้เนี่ยปืนนี้จะเป็นปืนที่โคตรโกงมากครับผม ยิง support เพื่อนในระยะไกลเนี่ยคือแบบแป๊ะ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 ศัตรูเนี่ยคือแบบถ้าวิ่งมาทีละคนหรือมากันเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอคนยิงแม่นๆยิงแบบต่อเนื่องเข้าไปเนี่ยคือแบบวิ่งไม่ออกเลยนะแต่ถ้าว่าพอมันยิงแรงแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะผมก็คือถ้าเกิดว่ายิงโดนเพื่อนเนี่ยแล้วเรายิงครบโควต้าโดนสองคนเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดเรายิงโดนเพื่อนซ้ำอีกเนี่ยเราก็จะกลายเป็นว่าเรายิงโดนฆ่าตัวตายผมเพราะฉะนั้นในการใช้ sniper ในโหมดนี้ก็ต้องระวังนิดนึงต้องพยายามอย่ายิงโดนเพื่อนบ่อยๆนั่นเองนะ และก็ข้อมูลเพิ่มเติมเสริมนิดนึงในการเล่นในโหมดนี้ผม ด้วยการเล่นในโหมดนี้เนี่ยแผนที่เริ่มต้นตามปกติของเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่แน่นอนอยู่แล้วก็คือตัว score streak ของตัว ยู เอ วี ผม เพราะ ยู เอ วี เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดแผนที่ได้ผมและทำให้เราเนี่ยเห็นตำแหน่งของศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ที่เหลืออีกสองช่องเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าจะเอาอะไรไปผมถ้าแต่ถ้าเกิดว่าแนะนำเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตัวรถช็อค อาร์ ซี ไปแล้วกันนะ เพราะว่าจะให้เราเนี่ยสามารถหาตำแหน่งของศัตรูได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะ และในส่วนของตัว perk ผมที่แนะนำเนี่ยก็เป็น perk สีเขียวเป็นตัว Ghost ผมป้องกันการโดน ยู เอ วี สแกนเจอนะ เพราะว่าในโหมดนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอเราโดน ยู เอ วี สแกนเนี่ยแล้วเขาเห็นเราเนี่ยใน minimap ก็คงไม่ใช่ดีเท่าไหร่ผมก็ใช้ตัวนี้เนี่ยในการแก้ทางโดนสแกนเจอ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับ trick การเล่นโหมดใหม่กับโหมด Hardcore ที่เราเนี่ยสามารถเล่นและก็ยิงกันเองได้ผมหรือถ้าเกิดพูดอย่างนึงเนี่ยเจ้าโหมดนี้เนี่ยก็คือโหมดการเล่นแบบสมจริงนั่นเองนะก็คือต้องระวังในการยิงมากเพราะว่ามีโอกาสที่เพื่อนเราเนี่ยจะวิ่งผ่านหน้ากระสุนมาแบบงงๆแล้วก็ตายได้แบบงงๆนั่นเองนะแล้วเราก็จะตายตามเพื่อนไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเผลอยิงโดนมากๆและเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
Two out the door, then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic.
Shock R C is ready. U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.